สวัสดีครับ ผมชื่อนายยูฮันบาราเต้ครับ เป็นสมาชิกของวิสาหกิจกลุ่มแตงโมครับ พื้นที่บ้านโคกยามูโคกอับแดงครับ ขอเล่าประวัติก่อนนะครับ เดิมเกษตรกรที่นี่ปลูกแตงโมกันอยู่แล้ว แต่ต่างคนต่างปลูก ไม่มีการรวมกลุ่ม แล้วก็มีการใช้สารเคมี โครงการปิดทองหลังพระร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาส จัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชน แตงโม และให้ความรู้แก่เกษตรกรจำนวน ยี่สิบสี่ ราย หลังจากเข้าร่วมโครงการเกษตรกรมีความรู้ผลผลิตที่ได้ปลอดภัยและมีคุณภาพ ตรงตามความต้องการของตลาด ผลผลิตของกลุ่มได้ หนึ่งแสน กิโล และกลุ่มมีรายได้ทั้งหมด หนึ่งล้านกว่าบาท ทำให้ชีวิตของเกษตรกรดีขึ้น
สวัสดีครับ ผมชื่อนายสุรแสงจันทร์นะครับ ก็เป็นเกษตรตำบลไพรวันนะครับ ก็สำหรับเกษตรอำเภอตากใบนะครับ ก็ได้เข้ามาร่วมในเรื่องของการปลูกแตงโมพื้นที่แห่งนี้ครับ เพราะว่าพื้นที่แห่งนี้เกษตรกรประสบปัญหาเรื่องการปลูกแตงโมนะครับ แล้วก็ในเรื่องของโรคแมลงนะครับ กิจกรรมที่เรานำมาเข้ามาก็คือในเรื่องของการนำกระบวนการโรงเรียนเกษตรกรนะครับ มาให้เกษตรกรเนี่ยได้มีการเรียนรู้เองนะครับ แล้วก็มีการฝึกปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นการลงสำรวจแปลงนะครับ ซึ่งเราจะกำหนดให้มีการสำรวจแปลงเนี่ยทุกๆหนึ่งอาทิตย์นะครับ เรามานัดเจอกันทุกวันจันทร์นะครับ แล้วก็นำผลที่เราลงแปลงเนี่ยมาพูดคุยกันในแปลงนะครับ แล้วก็ปรึกษากันแล้วก็หาวิธีการที่จะควบคุมนะครับเรื่องโรคแมลงนะครับ แล้วก็จะทำกันยังไงนะครับ สิ่งสำคัญนะครับ ตรงนี้เราก็จะเน้นย้ำในเรื่องของการลดการใช้สารเคมี โดยการนำพวกวัสดุธรรมชาตินะครับ ไม่ว่าเป็นหยวกกล้วยนะครับ กลอยนะครับ บอระเพ็ดนะครับ ใบสาบเสือเนี่ยมาทำเป็นสารไล่แมลง แล้วก็เอาวัสดุเหลือใช้จากธรรมชาตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน่อกล้วยนะครับ เอามาทำเป็นน้ำหมักหน่อกล้วย เพื่อเป็นการลดการใช้สารเคมีในพื้นที่แห่งนี้นะครับสำหรับผลที่ดำเนินการนะครับ จนสุดสิ้นกระบวนการเนี่ย สิ่งสำคัญที่เราเห็นก็คือเกษตรกรมีความกล้าขึ้นนะครับ กล้าพูดนะครับ กล้าแสดงความคิดเห็น แล้วก็กล้าที่จะตัดสินใจ การใช้สารก็จะลดลงนะครับ ไม่หันไปใช้พวกยาฆ่าแมลงนะครับ หันเอาแต่เรื่องของสารธรรมชาติมาใช้นะครับ สิ่งสำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือว่าเกษตรกรสามารถรู้ถึงแมลงนะครับ ตัวไหนตัวดีตัวไหนตัวร้ายนะครับ การจัดการอย่างไรนะครับ และเขาก็มีการพูดคุยและปรึกษากันเองภายในกลุ่ม
สวัสดีครับ ผมนายสะอาดเจเดราแมหัวหน้าพื้นที่ ศูนย์ประสานงานปิดทองหลังพระสืบสานแนวพระดำริพื้นที่ตำบลไพรวันอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสครับก็จะมีในเรื่องของแตงโมเป็นพืชเศรษฐกิจหลักในพื้นที่ก็ได้มีการส่งเสริมตลอดเรื่อยมาก็จากการเข้าร่วมของเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการนะครับก็เกษตรกรได้มีการเรียนรู้ในเรื่องของการผลิต แตงโมในรูปแบบต่างๆนะครับก็จะเป็นการใช้นวัตกรรมการผลิต แบบสมัยใหม่แล้วก็มีการอบรมให้ความรู้ในเรื่องของการทำน้ำหมัก สารชีวพันธุ์ต่างๆแล้วก็มีการทำโรงเรียนเกษตรกรโดยร่วมกับเกษตรอำเภอนะครับโดยให้มีการเกษตรกรสามารถเรียนรู้ด้วยตนเองนะครับโดยมีการติดตามแปลงนิเวศในแปลงนะครับเป็นเป็นรายสัปดาห์ไปครับ มูลที่ปิดทองนะครับก็ได้มีแผนในเรื่องของการจัดการตลาดในอนาคตว่าแตงโมเนี่ยจะผลักดันเป็นแตงโมปลอดภัยแล้วก็เป็นแตงโมตากใบมีแผนที่จะขยายเกษตรกร ในพื้นที่แล้วก็ขยายองค์ความรู้ต่างๆไปให้เกษตรกรที่อยู่รอบ รอบพื้นที่ก่อนนะครับแล้วก็จะเป็นการขยายในมุมกว้างนะครับแล้วก็จะมีแผนในเรื่องของการทำตลาดโดยการ รวมกลุ่มจำหน่ายพืชผลทางการเกษตรโดยเป็นลงผลไม้ในพื้นที่ของกลุ่มนะครับแล้วก็ผลักดันในเรื่องของการทำเกษตร จี เอ พี นะครับวางมาตรฐาน จี เอ พี ไว้นะครับเพื่อให้เกษตรกรเนี่ยสามารถทำผลผลิตให้ได้มาตรฐานตามตลาดต้องการครับ